สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมก็วันนี้ผมได้หนังสือมาใหม่นะครับเป็นนี่ครับผม My Hero Academia นะครับผม Ultia Analysis นะครับก็เป็นเหมือนสารานุกรมนะครับอันนี้เล่มหนามากนะครับก็ ทาง สยามอินเตอร์จัดส่งมาให้ผมไปที่เรียบร้อยนะครับถึงบ้านไปที่เรียบร้อยนี่เล่มหนานะครับนี่ข้างหลังก็ อันนี้ผมสั่งไปรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับแบบ pre-order นะ234 บาทนะครับแต่ว่า ผมไม่มีใบเสร็จให้ดูนะ ผมก็งงเหมือนกัน คือเวลาผม pre ไปอะทุกรอบเลยเวลาผม pre หนังสือของทางสยามอินเตอร์นะครับเขาจะไม่ให้ใบเสร็จผมมา แต่ว่าถ้าผมสั่งแบบสั่งทั่วไปนะครับสั่งแบบเฉยๆอะ สั่งสินค้าที่มันไม่ได้ pre อะเขาจะมีใบเสร็จมาให้ครบเลยนะแต่ว่าสินค้าที่มันเป็น pre-order เนี่ย ผมไม่เคยได้ใบเสร็จเลยนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับหรือเพราะว่าคนมัน pre เยอะเขาก็เลยทำไม่ทันหรือเปล่า <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับ โอเค อ่ะ แกะเรียบร้อยนะครับ นี่ดึงออกมาอย่างนี้เลย ปึ๊บนะซีออกไป ก็ My Hero Academia นะครับผม Ultra Analysis นะรู้สึกเหมือนจะแถมสติกเกอร์มาด้วยมั้ง แต่เดี๋ยวผมให้ดูข้างในก่อนนะครับข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ นะครับ หน้าปกสวยงามนะครับ เคสิกถูกต้อง นี่สันปก หนามากนะ240 บาทนะครับราคาปกแต่ว่า ถ้าสั่งกับทางสยามอินเตอร์ในรอบ pre-order เนี่ยก็จะได้ถูกกว่าราคาปกนะ รวมค่าจัดส่งแล้วด้วยนะครับก็จะอยู่ที่234 บาทนะอย่างที่บอกไป นะครับสวยงามนะครับ ลูกเล่ม เดี๋ยวดูปกในกัน เดี๋ยวผมขอแกะออกมานะครับ ถอดมาเลย อันนี้วางไว้ก่อน นี่อย่างนี้ มันเป็นแบบ เงินเงินเลยทุกคนเขาเรียกกระดาษอะไรวะแบบสะท้อนแสงอะ ผมก็เรียกไม่ถูกว่ะเฮ้ยแต่สวยนะ สวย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  นะครับนี่ข้างหลัง เป็นแนวนอนไหมอย่างนี้เหรอ ใช่ไหมหรืออย่างนี้ สวยนะครับ นี่ดูดิ นะ กระดาษแบบเงินเงินเลยเขาเรียกกระดาษอะไรวะผม <laughs> เขาเรียกเนื้อกระดาษอะไรอะผมเรียกไม่ถูก โอเคข้างในนะครับ อ่ะเดี๋ยว ตรงนี้ก่อน นี่เป็นอย่างนี้นะ อ่ะเดี๋ยวขอเอาปกนอก วางไว้ก่อนนะกัน อ่ะวางไว้ข้างๆผมแล้วก็เรามาดูตรงนี้กัน ข้างในนะครับ โอ้เป็น หน้าสีด้วยนะครับ แต่คงจะไม่ใช่เป็นสีทั้งเล่มหรอกถ้าเป็นสีทั้งเล่มคงจะเล่มละ500-600อ่ะหรืออาจจะแตะพันนะครับ นี่โอ้ยสวยนะ ก็เป็นเขาเรียกนะสารานุกรมใช่ไหม สารานุกรม My Hero Academia นะครับ นี่ชัดๆ อันนี้ก็พวก villain ใช่ไหมครับ ไอตัวนี้มันชื่ออะไรหรอวะผมจำชื่อไม่ได้ ตอนนี้เมะก็ไปถึงซีซั่น5แล้วนะครับ โอเค ฮีโร่คือผู้ที่ใครๆก็หลงไหล เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมไม่มีวัน ยอมตัดใจเพื่อความสงบสุขเราฮีโร่เอ๋ย จงมุ่งไปให้ไกลยิ่งกว่า อย่างนี้นะครับ ผมคงไม่ให้ดูทุกหน้านะนี่ก็จะเป็นพวก ข้อมูลตัวละครนะครับ เปิดทุกหน้าคงไม่ไหวนะ <laughs> หนาขนาดนี้ก็นี่เป็นตัวเอกนะครับ ไอพวกตัวหลักๆนะ ห้อง A นะครับ เปิดดูทุกหน้าคงไม่ไหวนะเดี๋ยวเอาเป็นคร่าวๆแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เป็น อันนี้เป็นอะไรเนี่ย New Hero นี่เป็นอันที่2นะครับ อันนี้ปี1ห้อง B ใช่ไหม ห้อง B ปึ๊บ ขอโทษทีนะครับ <laughs> ถ้าผมเปิดแบบแล้วมันแบบหลุดออกไปจากกล้องอย่างเงี้ยนะครับ พยายามทำให้มันดีๆละ หลุดไปเองเฉย โอเค นะครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องเนาะ ก็เดี๋ยวต้องอ่านนะครับ ที่ผมเปิดให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่พวกอาจารย์ละ นะครับ ก็คือต้องซื้อมาอ่านเองครับถ้าอยากแบบดูทุกหน้าอย่างเงี้ยเพราะ ก็ไม่ไหวนะให้ผมเปิดดูทุกหน้าผมก็คร่าวๆเนาะ นี่อันนี้เท่ว่ะ เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวผมจะอ่านทุกหน้าเลยหนาแค่ไหนก็กูจะอ่าน โอ้นี่ครับ เท่ว่ะ Endeavor ฮีโร่อันดับหนึ่งคนปัจจุบันนะครับ Endeavor นี่ โอ้นี่แก๊ง villain นี่ว่ะ ก็คร่าวๆนะครับโอเค อันนี้ก็เป็นเหมือนอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ ภาพล่างอะไม่ใช่สิมันเป็นเหมือนเขาวาดอะไรครบรอบ ปีที่3เหมือนเฉลิมฉลองนะครับ สวยดี โอเคเดี๋ยวเรามาดูสติกเกอร์กันนะครับ เดี๋ยวดูสติกเกอร์กัน ดูข้างหลังนะครับ เรื่อยๆนี่ถึงแล้วครับสติกเกอร์ใช่ไหมเป็นสติกเกอร์ใช่ไหม สติกเกอร์อยู่นี่ครับนี่สติกเกอร์ ผมว่านะ ผมขอตีไปเลย 90% เลย 90% เลยนะไม่มีใครแกะเอามาแปะหรอกผมบอกเลย <laughs> ใครมันจะบ้าแกะเอามาแปะครับพรีเมียมขนาดนี้ใช่ไหม คงไม่มีใครฉีกออกมาแกะหรอกหรืออาจจะมีก็ได้นะ แต่สำหรับนักสะสมอย่างผมเนี่ยสายสะสมผมคงไม่แกะผมคงเอาไว้อย่างเงี้ย นะครับคงให้มันอยู่แบบนี้แหละ อันนี้ก็สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ไหม น่าจะเป็นสติกเกอร์ทั้งสองหน้าเลยนะ นี่นะ ชัดๆถึงกล้องจะไม่ค่อยชัดก็ตาม <laughs> สวยดีนะครับสวยดี ใครจะฉีกเอามาแปะก็ได้นะแล้วแต่ความชอบเลยแต่ผมว่าคงไม่มีใคร ฉีกออกมาแปะหรอกนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับให้ดูอีกรอบกันนะ <laughs> สติ๊กเกอร์ก็สวยดีนะครับประมาณนี้ นะเดี๋ยวผม เอาใส่กระปุกแล้ว ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ My Hero Academia นะครับผม Ultia Analysis นะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม ไปแล้วครับ